เอาเลยฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วใช่ไหมครับเอาชีวิตรอดนะครับซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่ละ56ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะก็โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft อีกแล้วเนาะก็อันเนี้ยผมได้ทำไปแล้วแล้วมายืน AFK ได้ประมาณ40 34 ก้อน YK ได้โคตรเยอะส่วนตรงนี้เนี่ยครับผมก็เอาไว้ ใส่ของเล่นๆนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ทำคอกม้า ขี้เกียจไปทำที่อื่น เพราะว่าเราจะทำ ที่เก็บของเสบียงอยู่ข้างล่างนะครับโอเคปะ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มให้เลยเนี่ย กะว่าจะมาทำพร้อมกันนะครับเนี่ยโอเค เราก็จะไล่ขุดต่อนะครับไล่ขุดต่อ อันนี้เอามาดิจึ๊บโอเค ซึ่งเราจะเอาตรงนี้เป็นคลังน่าจะเป็นคลังใหญ่หรือเปล่าใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เป็นคลังที่ใหญ่ที่สุดของเราแล้วกันเอาไว้เก็บพวก ไม้พวกของอะไรต่างๆพวกของฟาร์มอะไรอย่างนี้เนี่ยครับเวลาเราย้ายของมานี่ นะครับเราผมจะพาสร้างไอ้นั่นด้วยเว้ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ เครื่องปั๊มข้าวอัตโนมัตินะครับที่ว่าใช้แรงงาน NPC ที่พี่แท็กเขาคิดค้นออกมา ที่เขาคิดออกมานั่นแหละ นะเฮ้ยแม่งเจ๋งอะ <laughs> เดี๋ยว แล้วมันคือเจ๋งมากเว้ยคือแบบ ฮัลโหลคือเจ๋งจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยลองทำกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอยังไม่ทำกันก่อนเนาะ ขอนั่ง ทำคลังแสงให้เราเสร็จก่อนแล้วก็ทำฟาร์มตรงโน้นอ่ะ ให้เสร็จก่อนนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่มี เวลาไปทำอย่างอื่นเพราะอันเก่าก็ยังไม่เสร็จจะรีบไปทำอันอื่นทำไม <laughs> ว่าไหมอันเก่าก็ยังไม่เสร็จจะรีบไปทำอันอื่นทำไม โอเค ขุดเป็นล็อกครับผมเราจะทำการขุดเป็นล็อกอย่างนี้เพราะว่าเอาไว้ใส่หีบนะครับเอาไว้ใส่หีบ โอ้โหเหมือนจะใส่เยอะมากเลยเนาะ เหมือนหีบจะเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเราต้องติดป้ายไว้ด้วยว่าหีบอันไหนใส่อันไหนอันนี้ทุบออกจึ๊บ นี่ทุบออกจึ๊บโอเคเรียบร้อย เก็บมาโอเค โอ้ my god อันนี้ก็ขุดไป ก็สวยดีนะถ้าเราทำเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ ที่เก็บที่แบบมันสวยดีอะ เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นชั้นๆนะครับซึ่ง เราจะทำประมาณสักหลายๆล็อกไว้เก็บของแบบ แถวนี้ไว้เก็บพวกเมล็ดข้าวแถวนี้ไว้เก็บพวกหินแถวนี้ไว้เก็บพวกนู่นนี่นั่นโน่นนะครับเราก็จะทำไว้เยอะๆเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันด้วยนะครับเพื่อไปหาพวก redstone lapis อะไรมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า lapis กับ redstone ของเรามันไม่มี มันมีน้อยมากอ่ะเราก็เลยต้องไปหาเพิ่มแล้วจะปักท็อตได้ไหมเนี่ย เก็บจึ๊บ ของ เสียดายต้องอย่าให้หาย เราเสียดายทุกอันที่เรามีนะฮะก็ตามนั้น จึ๊บ อ่ะวาง จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า ไปอ้าวฝนตกอีกอะ เฮ้ยตกมาทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยจะเช้าอยู่แล้วยังจะตกมาอีกโอ้เดี๋ยว แล้วเราขึ้นไปไงเนี่ย เดี๋ยว ไอ้บ้าเดี๋ยวขึ้นไปไงเนี่ย <coughs> ขึ้นอย่างนี้เลยล่ะ จึ๊บจึ๊บโอเค ไปมาของข้า พาข้าไปครับเอา ตัวครับอยู่ตรงนี้ก็มีเหรอ อันนี้ไม่รู้ sorry ด้วยนะครับไม่เห็น อันนี้ไม่เห็นจริง โอ้ยบ้าเอ้ยมีโต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย จึ๊บ โอเค23อันเราต้องการประมาณ24อัน ได้เกียร์ละ34นะครับโอ้โหได้เยอะมากอ่ะ ได้เยอะไม่เยอะไม่รู้แต่ได้เยอะกว่าอันง่อยๆนั่นน่ะ <laughs> ได้เยอะกว่าอันง่อยๆที่ผ่านมาก็ได้เยอะกว่าอันง่อยๆนั้นละกันนะครับ เอ้ยโอเคเปิดถึงป่าวะ เอาเปิดไม่ได้ด้วยอ๋อลืม มันต้องมีช่องข้างบนให้มัน1ช่องครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันเปิดหีบไม่ได้ <laughs> ต้องทำช่องให้เขา1ช่องด้วย เราต้องแบบอย่าทำแบบแคบเกินไปเราต้องมีช่องโหว่ด้านบนด้วย ให้มันเปิดได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางกล่องนะเฮ้ย สงสัยจะได้แค่2แถว โอ้โห หีบไม่พอโอ้ my god เดี๋ยว ขอไปหา ครับหีบก่อนนะ ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะย้ายพวกข้าวแถวนู้นแถวนั้นมาใส่แถวนี้ไอ้ตรงนี้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันครับเดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อนดีกว่า ฮัลโหล จุ๊บขอคราฟก่อนแล้วกัน ไม้ก็เสียดายมากเลยเนี่ยถ้าคราฟหมดน่ะ เป็นอะไรที่เสียดายมาก อุตส่าห์ตัดมาตั้งเยอะ เอ้ยผมอยากเล่นว่ะเดี๋ยวขอนี่เล่นมาด้วยชึบ แป๊บหนึ่งขอเล่นนี่ก่อน <laughs> ได้ข่าวว่าเรือมันพายบนดินได้เนี่ย <laughs> ไม่คือมันงงไงมันเท่ดีเรืออะไรมันพายบนดินได้ไง เดี๋ยวแป๊บนึงขอมาพายตรงนี้ โอ้ <laughs> ไม่ต้องเปลืองแรงด้วยนะเนี่ยอ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เอาเรือเมา เรือเมา อ๋อมาปะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเอาหีบไปวางก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาล่าพวกวัวนะครับเพื่อเราจะเอาเนี่ย ทำเป็นแบบที่ติดอย่างเงี้ยล่าพวกวัว ว่าตรงนี้เก็บข้าวนะตรงนี้เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วฟาร์มมันฝรั่งตรงนั้นเราก็ไม่ได้ทำฟาร์ม แครอทเราก็ยังไม่ได้ทำโอ้โหยังไม่ได้ทำหลายฟาร์มจังวะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันทำไปทีละอย่างนะครับอย่ารวดเร็ว อย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวมันทำไม่ทัน ตึ๊บโอเค ฝั่งนี้จึ๊บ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  เอาจึ๊บ เอา เดี๋ยววางไม่โดน เอาเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยว ของของข้าไอ้บ้าเอ้ยนี่เรียบร้อย ไปขุด กลับที่เดิม แล้วก็1 2 3 4 5 6นะครับก็ประมาณนี้มันยังไม่พออีกแก โอ้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะ หีบเราจะเยอะไปไหน ไปเดี๋ยวเราไปเอา ไปทำไอ้เครื่องฟาร์มนั้นก่อนดีกว่าปะ เรายังไม่ได้เก็บสักรอบเลยไม่ใช่เหรอ มันไม่ได้เหมือนเราไม่ได้เก็บนานแล้วนะไอ้เครื่องมันฝรั่งหรือเปล่าวะ หรือว่าคิดไปเอง มันสุกมันสุก <laughs> เดี๋ยวมันโตหมดหรือยังเนี่ย ฮัลโหล ก็ ยังไม่โตหมดนะสงสัยจะเพิ่งปลูกนะครับโอเค เดี๋ยวเรามา เก็บไอ้พวกผลิตภัณฑ์นี้ก่อนแล้วกัน ฮัลโหลแตงโมจ๋าขอเก็บนะจ๊ะ แตงโมนี่ น่าจะหวานชื่นฉ่ำเลยนะเนี่ยฝนตกด้วยแตงโมเปียกแป๊บนึงเอานี่กับเอาข้างๆด้วย ตืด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  ฝนมันทำไมไม่หยุดตกวะมันทั้งเช้าแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวซอมบี้ก็เกิดมาสโลยเราอีกครับชิบหายครับบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไปฆ่าวัวกันนะครับแล้วก็เอาไปเพิ่มผลผลิตวัวด้วยเพราะวัวเรามัน ถ้าเราไปฆ่ามันก็ต้องลดใช่ปะล่ะนั่นแหละเราต้องไปเพิ่มวัวด้วยแล้วก็ไปฆ่ามันด้วย เพราะว่าเราต้องการหนังวัวนะครับเพื่อในการทำกระจกไม่ใช่ดิ ป้ายก็คือแบบกรอบรูปอ่ะเพื่อทำในกรอบรูปเนี่ยซึ่งกรอบรูปเนี่ยเราจะเอาไปทำแบบ กรอบรูปติดหีบนะฮะซึ่งมันจะสวยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะสวยกว่ากันนะถ้าทำเป็นแบบเนี้ย คือมันเท่ดีมันเท่ดี <laughs> ใช้คำว่ามันเท่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอีกหลังนึงไหม แล้วเราจะย้ายจากหลังนี้ไปอยู่หลังตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ขนนกแหละ ไก่ตอนนี้ผมไม่ได้มายืน AFK ก็เหมือนไก่มันจะน้อยลงนะครับ อ่ะขอแยกมาก่อน เฮลโลเดี๋ยวพาข้าไปหน่อยปิดประตูบ้านก่อน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเพิ่มจำนวนวัวกัน ลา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  มาแล้ววัว เราจะขอฆ่าวัวไปทั้งหมด10ตัวแล้วกัน1โอ้เฮียกระตุกว่ะ2 2 1และ2 3ไอ้ตัวนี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 ้อย่าพึ่งหนีอย่าพึ่งหนีจึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อย กี่ตัวแล้ววะ4ตัวปะ1อ๋อกี่ตัวฆ่าไปเถอะอะ โอ้จะวิ่งไปไหนเนี่ยมันไม่ได้ตีเร็วเหมือนแต่ก่อนนะminecraft เนี่ย อ่ะฟันอ่ะกี่ตัวก็ฟันไปเถอะครับฟันไปเลยอ่ะ ขอแค่หนังเยอะๆก็พอละ1 1 1เดี๋ยวแค่หนึ่งแค่หนึ่งเฮ้ยนี่เรียบร้อยฟึบ ฟึบฟึบเรียบร้อยฟึบ อย่าเพิ่งหนีดิหนีอย่าเพิ่งหนีโอเคมาของรางวัลมาแล้ว โอ้โหไอคนไหนไม่ไอตัวไหนไม่โดนฟันนี่ก็ได้ของรางวัลฟรีอย่างนั้นนะ โอ้โหคนโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมเหลืออยู่เลย ฮัลโหลอ่ะกิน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 เข้าไปกินเข้าไป อย่าลดจำนวนลงล่ะเพิ่มเยอะๆจะได้ค่าเยอะๆเหมือนกัน <laughs> เพิ่มเยอะๆนะจะได้ค่าเยอะๆด้วยโอเคนะไป มาจ๋า ข้าวมาเก็บกันจ้ะ เอาท็อตจะปักทำไมเนี่ย แล้วก็ขอคราฟกันนะจ๊ะ30 อันเหรอ30 อันนะครับเดี๋ยวเราขอคราฟดูก่อนเด้อ30 อัน เท่านี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า อันนี้26อ่ะเพิ่มให้ด้วย เป็น30ปึ๊บเดี๋ยววางไงเนี่ยชึบ ชึบชึบก็หนังชึบปึ๊บโอเคเรียบร้อยเราได้มา30 อันนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลย <laughs> วิ่ง แล้วเราก็วิ่งไปเลยนะก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้มาเพิ่มนะครับเพราะว่าไม้มันเหมือนมันจะน้อยเกินไปอ่ะ ไม้เรามันไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้ขาดแคลนไม้มากนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไป AFK เอาเหล็กเยอะๆด้วยเนี่ย ไม้เหมือนกับมันไม่มีเราไม่มีไม้ใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาไม้เพิ่มแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราต้องการงบประมาณในการ ทำไม่เอาฝั่งนี้ ทุบทุบทุบ ทุบ เอาฝั่งนี้ดีกว่าปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มกันดีกว่าครับเพราะว่าผมต้องการไม้ในการ พูดไงดีอ่ะเดี๋ยวเราไปหาลากันไหม ผมอยากได้ลามาเป็นเอ้า ชิบหายอยากได้ลาในการอะไรนะ ในการจับยังไงวะงงในการ <laughs> เดี๋ยวงง ในการแบบว่า เอาไปหาไม้อย่างเงี้ยเอาหีบใส่ในตัวลาแล้วก็ลาพาเอาให้ลาพาไปตัดไม้แล้วก็ค่อยกลับมาบ้าน ก็เฟี้ยวนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอหาไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้ เรียกเดี๋ยวทำไมเสียงมันเบาจัง เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะเชือกผูกเดี๋ยวเราวิ่งไปหาลาเผื่อมันมีลาเกิดนะครับ โอเคมา ปะม้าพาข้าไปหาลาที ข้าก็ไม่รู้ว่าลามันจะอยู่ที่ไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลาน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วนมากแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า โอ้โหรางรถไฟนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเหมือนจะเก่าแล้วนะเนี่ย อย่าพึ่งนะน้องรางรถไฟ เดี๋ยวพี่ขอปั๊มทำทุกอย่างที่พี่ต้องการทำเสร็จหมดก่อนเดี๋ยวพี่จะกลับมากู้เอกราชของที่นี่คืน พี่จะกลับมากู้ให้แบบสวยงาม อย่างเดิม <laughs> สวยงาม สวยงามเหมือนเดิมใช้ไรกว่าเดิมด้วยบางที มีม้าครับแต่ไม่มี ลาเลยเหรอ <coughs> ไม่คิดจะมีลาให้เลยล่ะฮะ ลา <laughs> ลาเอ้ยลา ลา ลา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 นี่ไงลาเจอแล้วครับ โอ้ลาเยอะเว้ย อ่ะขอจับลาหน่อยแล้วกัน จะจับได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ทำไมมันไม่ดิ้นเลย <laughs> เดี๋ยวทำไมลาไม่ดิ้นเลยเนี่ย อ๋อดิ้นละดิ้นละอ๋อตกใจนึกว่าไม่ดิ้นเลยโอ้ตกใจนึกว่าลาจะใจดีขนาดนั้น เยสได้แล้วครับได้ลาแล้ว โอเค ป่ะคุณม้า พาลากลับบ้านกัน <laughs> เอาลาไม่มา มาดิ มาดิลา เอาไม่มาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ป่ะกลับบ้านกันเร็ว มาดิ อันนี้ก็บอกยากจังเลย เร็วเร็ว ขึ้นมา เร็ว <laughs> เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อนไหม เดี๋ยวเราเอาม้าไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ ไปเอาม้าไปเก็บตรงไหนดี เอาม้าเก็บไว้ตรงเดี๋ยวขุดหลุมไว้ให้ม้าอยู่ก่อนแล้วกันเนาะ ขอโทษนะน้องม้าอยู่ในหลุมไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อกลับมารับทีหลัง เนี่ยในหลุมเนี่ยอยู่ไปก่อนนะ sorry ด้วยนะ sorry ด้วยนะ ชึบโอเค เดี๋ยวกลับมารับนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวลืมอ่าน ไม่มีอ่านจะเอาไปยังไงแล้ว แล้วก็หีบ หีบนะ you know หีบ this is a หีบแป๊บหนึ่ง หีบหีบมันต้องใช้อันเดียวปะ อันเดียวก็น่าจะเกินพอ อ่ะของพวกนี้เก็บฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝากอันนี้อ่านไม่ต้องฝากไอเชือกนี้ก็ไม่ต้องฝากปะ ลาน้อยของข้าปะเราไปกันดีกว่า แล้วมันใส่ไง เอ้าใส่ไม่ได้เหรอ อ๋อตกใจนึกว่าใส่ไม่ได้ โอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าลาใส่ไม่ได้โหยบ้าเลยแถวนี้ลาค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราเอาลาพาเราไป ตัดไม้เพิ่มกันดีกว่าเพราะไม้เรามาหมดแล้วอ่ะ นี่ตัดป่านี้เลย ตัดจุ่มนี้ก่อนไหมไปตัดป่าโน้นดีกว่าปะ เจ้าลา เจ้าพาข้ามาตัดไม้ใช่ไหม ใช่ครับลูกพี่ โอ้โหเหมือนมันจะหนักมากเลยลาเป็นลานี่บอกเลยนะครับวิ่งช้ากว่าม้าแต่ว่ามันขนของได้นี่มันดีตรงเนี้ย มันวิ่งช้ากว่าม้านะแต่มันขนของได้ โอเคเราจะใช้เวลาตัด <laughs> อันนี้ก็เกะกะตรงนี้เอาไปปลูกที่อื่น ซึ่งเราจะใช้เวลาในการตัดไม้นะครับซึ่งเราต้องการไม้สักหลายๆชุดเลยแล้วกันแบบว่า ขุดไปทีเดียวให้คุ้มอ่ะ ขุดไป <laughs> แบบขุดไปทีเดียวให้คุ้มเลยแบบว่าไม่ต้องแบบมาตัดอีกเงี้ย เอาไปแบบเต็มหลังม้าเลยอะไม้อ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราต้องไปหาป่าเพื่อตัดนะครับ จึ๊บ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 เราคราฟไปนั่นก่อนไหม คราฟเสาอะให้ม้ามันอยู่ ลืมเอาเสามาว่ะ ต้องการเสาอยู่พอดีเลย ให้ม้ามันอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ให้ลามันอยู่ ให้ลามอยู่ไม่ใช่ม้า ม้ากับลามต้องแยกประเภทหน่อย ม้าลา ลาเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาตัวเหมือนม้าแต่ว่ามันตัวเล็กกว่า ใช่ไหม ส่วนม้าเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาตัวเหมือนลาแต่เป็นตัวที่ใหญ่กว่า มันอะไรวะเนี่ย โอเค เหมือนจะได้ความรู้นะ <laughs> เหมือนจะได้ความรู้แต่ก็ไม่ได้เลย อุ้ย โอเค ไหน ลาเราอยู่ไหน ลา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 โอเค เอาของเก็บไว้กับลาครับ เต็มแล้วก็ต้องเอาเก็บไว้กับลา ชึบ ขอตัดไม้ก่อนนะ ท่านเปา ไม้ที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราต้องตัดไปทั้งหมดป่าเลยแล้วกัน อย่าให้เหลือแม้แต่ต้นเดียว ป่านี้ข้าเหมา ชึบ ต้นนี้ก็ตัดไปด้วย บอกแล้วว่าป่านี้ข้าเหมา ขอเหมาหมดเลยแล้วกัน <coughs> โอเค ตรงนี้ด้วย จึ๊บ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  จะได้หมดไหมเนี่ย กลัวขวานพังก่อนเลยดิ คงไม่มีตัวอะไรมากินเราใช่ไหม คงไม่มีนะ ไม่ใช่ว่ามากินเราทีหลังนะเฮ้ย อ่ะ ค่อยๆตัดไปครับ ไม้นี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ ที่ทำไมพี่เว็บไม่ค่อยตัดคลิปเวลาแบบตัดไม้อะไรอย่างงี้ก็ขี้เกียจตัดนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะ ขี้เกียจไปตัดต่อคลิปก็คือคลิปเนี่ยพี่เอา intro ใส่แล้วก็ ปรับเสียง แล้วก็แปลงไฟล์ลงYouTube แค่นั้นครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ก็ทำแค่เท่านั้นแล้วก็เอาลง YouTube เลย นะช่วงนี้ก็แบบพี่เวฟครับเพิ่มคำหยาบหน่อยได้ไหม <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยพี่บอกไปแล้วนะครับว่าคือพี่เนี่ยไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กหลายๆท่านแล้วก็ บอกว่าจะช่วยลดคำหยาบให้แล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจังไดเพิ่นมาบอกให้ลดคำหยาบให้ลูกเพิ่นเบิง ปฏิโทโทถัง เฮ้ย <coughs> แป๊บนึงเจ็บคอ โอเค ไป เอาลาขี่เข้ามาในป่าลึกๆดิ ก็คือเขาบอกว่าช่วยลดคำหยาบให้หน่อยนะครับ แบบว่าผู้ปกครองเขาอยากให้ผมมาลดคำหยาบให้ ช่วงนี้พี่ก็เลยแบบสังเกตดิ พี่ก็เลยไม่ค่อยพูดคำหยาบเลยเนี่ย พูดก็แบบพูดน้อยอ่ะ พูดอยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะพูดน้อยกว่าเดิมนะ หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมัน <laughs> คำว่าอีเหี้ยนี่ขออยู่ได้ไหม คำว่าอีเหี้ยกับ ให้พ่อมึงหยุดหายใจ เนี่ยคำนี้มันก็ไม่ได้หยาบเลยนะ แค่ให้พ่อมึงหยุดหายใจ คำว่ามึงเนี่ยเป็นคำหยาบนะครับ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ ให้พ่อมึงหยุดหายใจ นั่งตัดไม้ไปก่อนแล้วกันเรา มีหน้าที่ตัดไม้แล้วก็มีหน้าที่ตัดไม้ดีกว่าครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้ก็พูดกันมาเยอะแล้วเนาะขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคปะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม แล้วก็ใครที่สนใจที่อยากจะเล่น Minecraft Serve Arma นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับสปอนเซอร์หลักของเราเลยนะจ๊ะก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์หลักมากด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละ ไอ้เหี้ยแม่งต้องนั่งตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โหกว่าจะเต็มตัวลาไหนดูดิลามีกี่ช่อง ไหนขอดูหน่อย เย็ดเค15ช่องเลยแหละให้พ่อมึงหยุดหายใจเถอะครับ